ก็กินไปเรื่อยๆ จ้าข้างในมีอะไรขายอ่ะ
ได้ไปกิน
กินอะไรก็ได้ปะใส่ ไปดูไปดูไปดู
เรามาก็ไม่ได้มีตังค์สักบาทเลยนะ
พกเจหลี่ไปด้วยเดี๋ยวเจหลี่ให้ยืมเงิน เรากำลังจะมุ่งหน้าไปร้านข้าวซอยเจเล็ก
เฮ้ยปิดอ่ะ
อด อด อดต้องหาทางเลือก
เฮ้ยบ๊วยนมสดไปดีกว่าเออ
พี่โอยรถนะ อ้าวอ้าวอ้าวเหมาเหมา
เรานี่บราวนี่สิบบาทแค่ บราว
โปเกมอนยิมหรือเปล่า
บ้านแสนชัยอ่ะ นี่เหรอเออ
เฮ้ย คนเยอะแสดงว่าอร่อย
มามากำลังตามมา ต่อต่อปะ
แอบดู
นี่ไง
อันนี้คืออะไรขนมจีนน้ำเงี้ยวใช่ไหม
น้ำเงี้ยว
แล้วอันนี้คือ
น้ำหมูน้ำหมู
น้ำหมู เห็นบอกว่ามีเฉพาะที่นี่ที่เดียวเหรอ
อืม บ้านหนูเลยน้ำแจ่ว
แล้วไอเนี้ยคืออะไรอ่ะ
อันนี้ข้าวกั๊นจิ๊น
ฮะ ข้าว
ข้าวข้าวกั๊นจิ๊น
กัด
มันเป็นเลือดหมูอ่ะเขามาทำ
อืมเลือดหมูคลุกกับข้าวแล้วก็ไปนึ่ง
เหรอ
อ๋อนี่กูรู้
เออ
แล้วอันเนี้ยที่บอกว่าไม่ไม่มีที่อื่นมันต่างจากที่อื่นยังไงอะ
ก็เป็นน้ำเงี้ยวใสอ่ะเออ
น้ำเงี้ยวแบบน้ำใส
อ๋อคือเป็นน้ำเงี้ยวเหมือนกันแต่ว่าเป็น
ใช่น้ำเงี้ยวใสใช่
อ๋
อ๋
แต่คือที่อื่นมันจะมีแค่ที่
อ
อ
แพร่นะจังหวัดอื่นจะไม่มีงอ
แต่เรียกน้ำหมู มาแล้วเย็นตาโฟประตูชัยแพร่ นี่เลยของเรา เล็กแห้งยำไม่ถั่ว แยกซุป ไหนซุป ไม่มี
เดี๋ยวมา
เดี๋ยวเราจะไปร้านบ๊วยนมกัน เขาบอกว่าให้เดินอีกนิดนึง ก็เดินเลยจาก ก๋วยเตี๋ยวอะเย็นตาโฟประตูชัย เจอแล้ว บ๊วยนมสด
เจ้
รู้ไหมมีความอาย
มันไม่ใช่บวย
ตอนนี้ถึงร้านอะไรนะบ๊วยนมสดแล้ว ไหนถาม ถามประสบการณ์สองสาวว่าสั่งแล้วเป็นไงมั่ง
ค่ะเขาบอกว่า
บอกว่า
เป็นชื่อร้านค่ะ
เป็นชื่อร้านค่ะไม่มีบ๊วยนมสด
เขาไม่ได้เป็นอะไร
เขาบอกว่าไอติมนมสดปั่น อร่อย
เอาแตงไทยใส่ใส่นมสดด้วย
อันนี้แตงไทยก็คือ
เครื่องเป็น อ๋อ แตงไทย
นี่แตงไทย
เหรอคะ
อ๋อ แตงไทย แตงไทยใส่ทับทิมกรอบ
ไอติมอยู่ตรงไหนวะ
ลูกชิ้นนี่ไง
อันนี้ในไอติมนมสดปั่น
ของน้อง ชิมอย่างเดียว
อันนี้อะไรวะ
แล้วของน้อง
ช่วยจำด้วยน้ำกรอบ
ทับทิมกรอบไอติมทับทิม
ทับทิมกรอบ ไอติมทับทิมกรอบ
น้ำน้ำเปล่าใช่ไหมคะ น้ำน้ำแข็งหนูหนูเป็นไอติมนะคะ
อยากได้ไอ้นี่เข้าไปด้วยเจาะไปแล้วอ่ะ
ไม่ใส่
ฮะ
เจ๊
อ่าอ่า
ไอติมอย่างอะไรเนี่ย
ไอติม
ตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีคับดีนะคะ วันนี้คับ เอ อย่างเรานะก็จะได้ upsize เป็นคับ D นะคะ เพราะจะเข้าร้านนี้ ติ๊งต่างนะ เข้าไปก็จะเจอสาวๆ นั่งอยู่ หืสลัดคุณหน่อง
หน้ามันจะเอาผ้าเอาลังมาไว้ที่นี่ก็ดีด้วยนะ คนจะไม่กลัว
เครื่องเยอะมาก
ขอบคุณค่ะ ไอ้นี่มันทั้งพึ่งทั้งมิ้นเนี่ย ผึ้งหลวงกับผึ้งธรรมดาแม่ อันนี้มันจะตัวใสๆ บ้านฉันมันมาเดือนอะไรไม่รู้อะรังใหญ่นะ นี่มันจะมาอย่างนี้ทุกปีแหละ อ๋อบ้านฉันมันก่อรังอยู่ในบ้านเลย อยู่อยู่
เครื่องเยอะมาก สงสัยคงต้องซื้อเครื่องไปเป็นขนมแล้วล่ะ กินแทนขนม